คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจฮักใคร ฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร แม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ
ให้ทิ้งความเป็นตัวตนนี่ไม่ใช่ตัวตนของเราข้อ2ภาษามนุษย์ไม่ต้องไปยุ่งมันขณะที่พูดภาษาเทพเมื่อพูดนะให้พูดจากจิตที่เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วพอพูดแล้วอย่าจำในสิ่งที่พูดนะหลับตา พุทโธ พุทโธ อูมาสิกระที่กันมากันนะชั่วฮับริหันสิกระ ไม่เหมือนไม่เป็นไรเอาจากจิตของเราของใครของมันจะไม่เหมือนพระอาจารย์อย่าหัวร้อนนั่นคือตัวเราเองต้องเอาตัวเองออกมาหลับตาเอาใหม่พุทโธ พุทโธ อูมาสิกระ ที่กินมาเกชัวฮับเรียนเกสุเดงคิดขึ้นมาแล้วพูดออกมาเลยลูกอาเชนะก็สปริยสิกระ เอาใหม่พุทโธ พุทโธ อูมาสิกระ ที่กินมาเกนิกสปริหัตสุกระไปเลยพูดต่อเลยดังๆ
เอา
ไปดังๆ
เอา
ไปเลยเอาไป
เอาเอา เอา เอา
ยิ่งพูดยิ่งเบาไปเลยลูก เอาไปเลย ของใครของมันพูดไปเลยของใครจะไม่เหมือนกันเอาองค์เองมา ยิ่งดังพลังยิ่งออกมา นั่นละไปเลยลูกยิ่งพูดยิ่งเบา ดังๆพลังได้ขึ้นมา นั่นแหละไปยาวๆเลย
เฮ้เลย
อ้าวแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว